พ่อลูกเล่งหงจัดทริปมูให้เฮงจัดเต็มกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพม่า 4 วัน 3 คืนกราบสักการะพระมหาเจดีย์ชเวดากองนมัสการพระธาตุอินแขวนกราบสักการะวัดใจกะเลาะที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่เก็บอัฐิพระสุพรรณกัลยาขอพรเทพทันใจมูให้เฮงตลอดปีพักโรงแรม 5 ดาวความอร่อยจัดเต็มแน่นอน พ่อลูกเล่งหงครับชวนท่านผู้ชมครับไปมูให้เฮงกับแหล่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพม่ากราบนมัสการเจดีย์ใจเขาครับเจดีย์เก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองสี่เหลี่ยมมายาวนานมากเลยนะครับพระธาตุใจเขาแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระเกศาของพระพุทธเจ้าถึง 6 เส้นด้วยกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จัก นั่นก็คือเทพทันใจที่มีปางไม่เหมือนที่ไหนที่เคยเห็นมาตามเฮียซ้งไปเลยครับ ไปมูกันต่อครับที่เจดีย์สุเหร่ครับเป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองย่างกุ้ง เทพทันใจองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่มีปรางแปลกไป องค์นี้นะครับจะมีการชี้แยกออกไปทางด้านขวามือนะครับแต่เหตุผลเดียวครับขององค์เทวดาในการเลือกสถานที่ที่จะไปประดิษฐาน พระเกศาพระพุทธเจ้า ทุกองค์ของเทวดาชี้ไปทางเดียวกันนั่นก็คือ พระมหาเจดีย์ชเวดากองนั่นเอง ไปมูกันต่อครับกับสักการะวัดใจกะเลาะครับที่ล่ำลือกันว่าเป็นสถานที่เก็บอัฐิของพระสุพรรณกัลยานั่นเองครับ
กับนมัสการเจดีย์ชเวมอดอครับซึ่งเป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองของหงสาวดีครับ
จะพาไปสัมผัสการเดินทางขึ้นไปบนพระธาตุอินแขวนบอกเลยว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆครับ
เยือนกรุงย่างกุ้งครับกับขอพรเจดีย์เจ้าทัตจีครับ
พระนอนองค์นี้มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากพระนอนตาหวานที่เราเห็นอยู่ในย่างกุ้งนั่นก็คือเวลาท่านนอนเนี่ยด้านบนของท่านที่ท่านหนุนอยู่นั่นน่ะจะเป็นลักษณะของหีบสมบัติแต่มีอีกหนึ่งจุดที่เขาเล่าขานกันเท้าของท่านจะเกยกันนะมีการเขียนขึ้นมาแล้วก็ปั้นขึ้นมาก่อนที่จะถึงปรินิพพานนั่นเองนะครับแล้วก็ไปมูให้เฮงกันต่อครับที่พระมหาเจดีย์ชเวดากองครับทริปนี้ครับพ่อลูกเล่งหงจะพาไปกราบขอพรและไปมูอีก 9 จุดนะครับซึ่งไม่มีใครทราบมาก่อนว่าบนพระมหาเจดีย์ชเวดากองนั้นมีจุดที่ให้ไปขอพรเป็นสายมูจริงๆเท่านั้นถึงจะรู้จะไปมูจุดไหนบ้างไปชมกันเลยครับด้านหลังผมนี้นะครับเป็นจุดแรกที่เวลาเรามาเนี่ยเราจะเตรียมมาดอกไม้นะครับมากราบสักการะนั่นก็คือเป็นพระประธานองค์แรกเลยนะใหญ่ที่สุดละเวลาคุณมาที่ต้องมากราบองค์นี้ก่อนเลยนะครับ จุดที่สองคือจุดประดิษฐานของพระสมปรารถนา จุดที่3ครับท่านหลวงพ่อพยุงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดที่4ครับพี่เอจุดที่4นี่เป็นยังไงครับพี่เอ
ดีครับ ครับเขาเรียกกันว่าเป็นหลวงพ่อสุริยันจันทราของด้านธุรกิจขอในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยแต่ธุรกิจมาก่อน
ค้าขาย ด้านขวามือผมนี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นองค์เทพทันใจณที่นี่องค์นี้เทพทันใจท่านยืนอยู่เฉยๆนะครับความสุขความสำเร็จและความทันใจที่ท่านไปขอกับท่านก็ยังขอที่นี่ได้เช่นกันนะครับ หมูกันต่อครับจะพาไปพระมหาเจดีย์กาบาเอครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดกาบาเอนะครับที่วัดแห่งนี้ครับจะมีองค์ พระมหาจักรพรรดิอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับนอกจากมากราบพระมหาจักรพรรดิแล้วนะครับเราจะร่วมกันนะครับทำพิธีนะครับเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับ มาทูลอยู่เหนือหัวของพวกเราเพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเราเลยนะครับ
อิ่มอร่อยจัดเต็มครับกับเมนูกุ้งแม่น้ำเผาครับ มื้อบุฟเฟ่สุดพิเศษ และช้อปปิ้งตลาดโบโจ๊ก ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของพม่า พักโรงแรมระดับ 5 ดาว
เที่ยวจัดเต็มโรงแรมดีอาหารอร่อยเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจเราพ่อลูกเล่งหง
พ่อลูกเล่งหง